ทุกคนรู้ไหมไม่ต้องมีเงินเยอะก็กินอาหารในห้างได้ ไปกินเมนูถูกที่สุดในห้างกัน
หน้าตาอย่างเงี้ยเหรอเริ่มต้นที่สิบห้าบาท
กะเพราถาดจานนี้ สามสิบบาท จานนี้ ยี่สิบเก้า บาท จานนี้ ยี่สิบ บาท ทั้งหมดนี้ขายในห้าง
เออ
และไม่ได้ถูกอย่างเดียวที่นี่อร่อยทุกร้านเลย
เป็นไงล่ะ เรายังไม่เจอร้านไม่อร่อยเลย
วันนี้เราจะได้กินอะไรบ้าง ตามไปดูกัน ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลาหกโมงห้านาทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมากินเมนูที่ถูกที่สุดในห้างค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เลือกมาที่นี่เพราะอะไรรู้ปะ
รู้
รู้อีกแล้วเหรออะเพราะอะไร
เขาขึ้นชื่อเขาขึ้นชื่อ
แล้วเขาบอกของที่นี่อร่อย และคิดว่าราคาถูกที่นี่น่าจะได้ของดีเพราะอะไร นี่ทุกคน
เริ่มต้นเพียงยี่สิบห้าบาท
หน้าตาอย่างเงี้ยเหรอเริ่มต้นที่สิบห้าบาท จริงดิ
มันก็ทนรอไหวเหรอมันต้องขึ้นไปละไหม
โอเคไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันที่ Food Court Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะทุกคนเป็นไง คนเยอะไหม เยอะจริงๆด้วย
สมชื่อปะ
สมชื่อ Food Court ที่เนี่ยขึ้นชื่อมากเลยเรื่องของอร่อย แล้วอีกชื่อหนึ่งก็คือคนเยอะ
อืม ใช่เราต้องหาเวลาเพราะถ้ากลางวันก็คือจะคนเยอะมาก
ทุกคนตอนนี้นะคะ สิบโมงสี่สิบ
นี่ขนาดสี่โมงสี่สิบเองนะเพิ่งเปิดเมื่อไม่นานนะ
ใช่ ใช่อ๋อแถวแถวไปแล้วทำไมแถวเดินไวจังเลยเดี๋ยวเราแลกตังก่อนนะคะ
นั่นสิ
ถูกที่สุดเราต้องแลกกี่บาทดี
สองพัน
ฮะ อยู่ภัตตาคารเหรอคะหรือยังไง
นี่ว่าห้าร้อยก็พอแล้วปะ
คิดว่านะ
สามร้อย
เดี๋ยวเราแลกห้าร้อยแล้วเอ้าแถวขยับอีกแล้ว เดี๋ยวเราแลกห้าร้อยแล้วมาดูกันว่าเงินในบัตรเราเหลือเท่าไหร่แล้วเราได้กินอะไรบ้างแล้วเราได้กินร้านไหนบ้างเดี๋ยวขอแลกตังค์ก่อนนะคะ
โอเค
เย้แลกมาแล้วค่ะทุกคนบัตรใบนี้ห้าร้อยบาทนะคะ เมื่อกี้เราถามพี่เขามาว่าที่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ร้าน พี่เขาบอกว่าอะไรรู้ปะ
อืม
หลายร้านค่ะ ไม่แต่ไปสืบมาทั้งหมดมี ยี่สิบสาม ร้านที่เป็นตัวเลข เราจะไม่เลือกเองค่ะทุกคน ถ้าเลือกเองเราก็จะได้ร้านที่อยากกินแล้วแบบราคาที่กินได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่มันถูกหมดเลยนะ
เราไม่เคยมากินอ่ะ เธอรู้ปะที่เคยมากินที่นี่ครั้งเดียว คือคลิปกิน ซอสพริกหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ ตั้งใจมากินแค่เมนูนั้น แต่ว่าวันนี้ค่ะ
เออ
เราจะมาแรนดอม
แรนดอมตามอะไรหมายเลขเหรอ
ใช่หมายเลข เอาเลขที่ชอบก่อนหุยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน Terminal ยี่สิบเอ็ด
เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด
ร้านที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคน ไปกินเมนูที่ถูกที่สุดที่ร้าน ยี่สิบเอ็ด กัน
ไป
ร้านอะไรยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้
ไป เอ้าทุกคนเขามีไปถึงร้านที่ยี่สิบแปด
คือข้อมูลที่ไปสืบมาคือมั่วค่ะ นี่ปะ
นี่ ได้กินยำแต่เช้าเลยเหรอ
เออ
ต่อคิวค่ะเราไม่รู้ว่าเมนูที่ถูกที่สุดของร้านยี่สิบเอ็ดคือเมนูอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูค่ะ ยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมคะ อ่ะนี่บัตรจอดรถ ขอบคุณค่ะ ยี่สิบเก้าบาทร้านที่ยี่สิบเอ็ดค่ะทุกคน โอ้ย ยี่สิบเก้าบาท อร่อยมาก
ไม่เพราะอะไรรู้ปะแอบอ่านข้างบนตอนแรกอะเราไม่เห็นยี่สิบเก้าเราเห็นสามห้าเราก็ว่าถูกแล้วอะ
ใช่คือถ้าสามสิบห้าคือยำหมูยอค่ะทุกคน
อืม
แต่นี่คือยำวุ้นเส้นหมูสับถูกไปอีกยี่สิบเก้าบาท ร้านต่อไปให้พี่ฟุกเลือกเลขดีกว่าชอบเลขอะไรคะ
ชอบเลข ยี่สิบสาม
ทำไมต้องยี่สิบสาม
เพราะว่า work ช่องยี่สิบสามแล้วไปโฆษณาให้เขา
ไม่เราไปโฆษณาให้เขาทำไมนี่ช่องแจ่มใสค่ะไม่ใช่ช่องเวิร์ก
ตอนที่เธอจะมากำลังจะมารับอะแม่เปิดทีวีอยู่พอดี จบแค่นั้นเลยนี่คือเหตุผล
เลยเหรอไปค่ะเราไปดูร้านยี่สิบสามกัน
จบ
ตอนนี้บนหัวเราคือยี่สิบสองนะคะ เจอร้านยี่สิบสามแล้วค่ะทุกคน ข้าวราดแกง
คือ นี่นะคะยี่สิบสามนะ
ฮะ ไม่เอาผัดผักบุ้งอย่างเดียวยี่สิบบาทใช่ไหมคะค่ะ
เมื่อกี้ยี่สิบเก้านะ อันนี้คือ ยี่สิบ
น่ากินมาก ฟู้ดคอร์ทที่นี่ยี่สิบบาท เราต้องไม่รวมพวกข้าวต้มข้าวสวยนะคะไม่งั้นวันนี้เราจะไม่ได้กินอะไรเลย
เออ
นี่คือถูกที่สุดของร้านยี่สิบสามค่ะทุกคน
ไปหาที่นั่งกินกันเถอะค่ะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงยี่สิบบาทค่ะทุกคน เมนูถูกที่สุดแต่ละร้านคือสุดๆจริงๆอ่ะ
ถูกเกิน
ถูกเกิน
มอ <laughs>
ทุกคนร้านต่อไปอ่ะเราเลือกไปแล้วพี่ฟุกเลือกไปแล้วใช่ปะ
อืมพี่อ่านเลือก
ให้พี่อ่านเลือกดิ
เออพี่อ่านเลือก
โทรเลยค่ะ ที่รักว่างปะ ที่รักเขาขอเลขในใจระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบแปดที่รักเลือกเลขอะไร ห้าเหรอคะโอเคนึกว่าเลือกเลขยี่สิบสามเป็นวันครบรอบของเรา
โอ้ย
<laughs> พี่อ่านเลือกร้านที่ห้าค่ะทุกคนไปค่ะไปดูของถูกที่สุดในร้านที่ห้ากัน ตามหาร้านที่ห้าไม่ต้องตามหาเลยเดินมาก็เจอเลย
ไหนอ่ะ
โอ้ยพี่อ่านเลือกถูกใจมากเลยอ่ะ
โอ้ยรำคาญไปเดินไป
นี่ผัดไทยหอยทอดค่ะร้านที่ห้านะคะ ทุกคนผัดไทยสามสิบบาท นี่ค่ะ ได้แล้วทุกคน โอ้ my god สามอย่างที่กินมายังไม่ถึงร้อยเลยปะ
ยังไม่ถึงฉันว่าห้าร้อยเหลือ
แล้วดูแต่ละอย่างที่ได้กินผัดไทยผัดใหม่ด้วยนะคะ
อืม เธอคือร้อยหนึ่งอ่ะมากินประมาณสี่คนยังได้เลยอ่ะจริงๆนะไม่ได้เวอร์นะมันคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนแล้วมันอร่อยมากเลยอ่ะกินไม่หยุดเลยดูดิ
มีความสุข
มีความสุขสิก็คนที่รักเลือกเลือกร้านให้อ่ะ
และอีคนที่เลือกยี่สิบสามก็คือก็คงไม่รักเท่าหรอกนะมันมีจริงๆมันจะมีสองมาตรฐานสามมาตรฐานสี่มาตรฐานเนี่ย
อ๋อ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  น้อยใจเหรอ
อ๋อก็ประมาณหนึ่ง
ถ้าน้อยใจต่อไปจะไม่ให้ใครเลือกแหละให้แอปเลือกให้ค่ะ
โอเค
แรนดอมไปเลยมียี่สิบแปดร้านศูนย์ถึงยี่สิบแปด เราได้กินร้านที่
ยี่สิบ
ยี่สิบหก
คือร้านอะไรวะ
ยี่สิบหกคือร้านอะไรไปตามหาร้านยี่สิบหกกันค่ะ ร้านน้ำผลไม้ปั่น นี่ค่ะทุกคนทำเป็นจุยส์ทุกคนดูดิสิ ฮะ
นี่ด้วยนะคะฝั่งนี้เลยค่ะ
โอ้ my god แต่มันเป็นผลไม้แท้หมดเลยนี่
ใช่วางให้เห็นเลยอ่ะ
A few minutes later.
ได้แล้วค่ะทุกคนน้ำสับปะรดปั่นยี่สิบบาท
ทำไมเป็นหน้าเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว
อร่อยมากเลยอ่ะ ยี่สิบบาทเองอ่ะแต่เพิ่งค้นพบว่านี่ไม่ใช่เมนูที่ถูกที่สุดแต่สั่งไปแล้วเมนูที่ถูกที่สุดมีถูกกว่ายี่สิบอีกทุกคน
เท่าไหร่
สิบห้าบาท น้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลและน้ำพันใส่น้ำแข็งสิบห้าบาท สี่อย่างที่กินหนึ่งร้อยพอดีแล้วปะ
เออ
ใช่
เออ
เฮ้ย โหแต่ช่องเราจะกินแค่นี้ได้ไง
ไม่ได้
แรนดอมเพิ่มค่ะแรนดอมอีกค่ะ สุ่มค่ะสุ่มต่อเลขอะไรที่เราจะได้กินร้านต่อไปร้านที่สิบสี่ตามหาร้านที่สิบสี่กันค่ะทุกคนไปดูว่าของที่ถูกที่สุดของร้านที่สิบสี่คือเมนูอะไรเฮ้ยเริ่มตื่นเต้นแล้วเนี่ยเริ่มสนุกมากแล้วเนี่ยไปเอาน้ำไปดูต่อ
สิบสี่
สิบหกอยู่นี่สิบหกอยู่นี่สิบสี่อยู่ไหน ซอสกะเพราถาดยักษ์
สิบสี่
ขอไม่กินเมนูที่ถูกที่สุดได้ไหมอ่ะอยากกินเมนูที่แพงที่สุดอะร้านเนี้ย
ไม่ได้ไปถามเขา
กะเพราถาดไก่สับสามสิบบาท กะเพราถาด เอากะเพราถาดไก่สับธรรมดาค่ะ ทุกคนดูนี่กะเพราหอยแมงภู่ห้าสิบห้าบาทกะเพราปลานิลสี่สิบเก้าบาท
แกเข้าใจคำว่าอะไรกันวันเนี่ยปะ
ใช่อะไรกันวันนี้ทุกคนที่นี่คือเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดที่อยู่ใจกลางสุขุมวิทคืออยู่ในเมืองแถวบ้านเราที่อยู่ชานเมืองแพงมากเลย ขอบคุณค่ะถาดแบบถาดจริงๆอ่ะสามสิบบาททุกคน
สามสิบ ไอ้น้ำแบบว่าไม่น่าเชื่อแล้ว แล้วเขาไม่ได้มาเล็กจิ๋วหลิวอะไรด้วยนะ
ทุกคนมันเยอะมากนะคะอ่ะดูปริมาณข้าวเห็นไหมคือเนี่ย เยอะมาก
เป็นไงล่ะ เรายังไม่เรายังไม่เจอร้านไม่อร่อยเลย
แลกมานี่แบบห้าร้อยกะว่าแบบแป๊บเดียวก็คือหมดเพราะเราไม่รู้อะไรเลยเรามา
เออ
สุ่มไหม
เอาสิ
ต่อเอาร้านต่อไป
ขอเป็นคนกดได้ปะล่ะ
อ่ะต่อจากร้านสิบสี่คือร้านที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ ปั๊บ
สิบแปด
ไม่รู้
เดี๋ยวเคลียร์กะเพราถาดให้หมดแล้วเราไปเจอร้านที่สิบแปดกันค่ะทุกคน เราช่วยกันนะคะ เราช่วยกันกินอร่อยไหม มันอร่อยเวอร์เวอร์เกินเวอร์จริงๆ
อุ้ยแต่วันนี้สิบเก้าตัดอยู่ข้างๆปะ
สิบแปดก็ต้องอยู่แถวนี้แหละฮะสิบแปดลูกชิ้นปลาเยาวราช
A few minutes later.
หอมมากเลยอ่ะ
มันไม่มีที่นั่งเลย
ฮิตฮอตมาก
มันเที่ยงแล้วอะ
เฮ้ยเขาเดินออกมาเขาเดินออกมาทุกคนเราได้ที่นั่งแบบ วี ไอ พี สุดๆเป็นที่นั่ง signature ของที่นี่เลยค่ะทุกคน
อาจจะมองไม่เห็นนะคะ
อ่ะ insert ฟรุปวิวแบบนี้เลยค่ะทุกคนที่เรานั่งกินเห็นเปล่า
พรึบเหมือนไม่ใช่เสียง insert อะ เหมือนคนตกซ่วม
เฉลยค่ะทุกคนที่เราสั่งมาก็คือบะหมี่น้ำลูกชิ้นปลาอันนี้คืออะไรมันคือเหมือน signature ของร้านเนี้ย คืออะไรไม่รู้ค่ะทุกคน
มันเป็นเหมือนเต้าหู้เป็นแผ่นๆฟองเต้าหู้ปะ
ใช่ลูกชิ้นปลาเป็นรูปหัวใจ
เอาเหอะ เป็นไง
อร่อยมากปกติของถูกเราจะมีต้องงอแงบ้างปะ
เพราะว่ามัน เออ
ทำไมอันนี้มันว้าวขึ้นเรื่อยๆเลยอะถ้วยนี้สามสิบสองบาททุกคนธรรมดาสามสิบสองพิเศษเท่าไหร่รู้ปะสี่สิบ อื้อหือ บะหมี่นุ่มหอมมากแล้วก็มีรสชาติเค็มอ่อนๆนะทุกคนค่ะ ตื่นเต้นอะอยากดูร้านต่อไปแล้วอุ้ยเรายังไม่ได้กินลูกชิ้นหัวใจเลย อืมลูกชิ้นปลาลูกหัวใจอร่อย สุ่มต่อเลยค่ะทุกคนร้านต่อไปเราจะได้กินร้านลำดับที่ ที่ห้าเรากินไปยังอ่ะยังปะ
ยัง
ยังร้านที่ยี่สิบห้าจะได้กินอะไรไปดูกันเลย
เจอแล้วเหรอ
เจอร้านยี่สิบห้าแล้วค่ะก๋วยจั๊บยวนเสวย
ถูกอีกแล้วอ่ะ
ดูคิวดิ
รู้ป่ะเราจะได้กินอะไรก๋วยจั๊บยวนจริงๆ
อืม
ที่เกิดมาไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวขอสั่งก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
A few minutes later.
งงอะไร ทำหน้าเหมือนลิงเหรอ
ร้านเป็ดย่างอ่ะทุกคนสี่สิบบาทเราว่ามันต้องได้อีก
ได้อีก
คือคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาหาทำ challenge ที่นี่แล้วมีอีกหลายร้านมากๆที่อยากจะพาทุกคนมากินเดี๋ยวไว้คอนเทนต์หน้านะคะวันนี้เรากินเมนูที่ถูกที่สุดไปก่อนนี่ก๋วยจั๊บยวนครั้งแรกในชีวิตอันนี้คืออะไรเส้นก๋วยจั๊บยวนเหรอคะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยเส้นจะเหมือนแบบเหมือนอะไรรู้ปะขนมหวานที่มันเป็นเส้นๆอะ
สลิม
ใช่เหมือนสลิมเลย นี่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินก๋วยจั๊บยวนตั้งแต่เกิดมาสิบห้าปียัง
ฮะสิบห้าคูณสามค่ะ
ทุกคนเอาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยจับก๋วยจับ
ก๋วยจับยวน
ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เคยกินก๋วยจับยวนเลยในชีวิตนี่ครั้งแรกค่ะเส้นมันจะเป็นยังไงรู้ปะ
อืม
นุ่มๆหนุบๆแบบ
นุ่มๆคืออะไร
แล้วนี่คือที่เราได้กินคือก๋วยจั๊บยวนหมูยอนะคะยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนค่ะ
คือถ้าน้องๆมาเที่ยวในเมืองแบบมาเที่ยวเล่นแถวเนี้ยก็มากินข้าวที่นี่ได้เลยเพราะว่ามันแบบมันถูกอะ
ยี่สิบบาทนะโรงเรียนอะยังไม่ได้แบบนี้เลยนะ
ตอนเราเรียนมัธยมอะข้าวหน้าโรงเรียนคือสามห้าสี่สิบแล้วนะ
ใช่ค่ะพูดตรงๆเลยนะรถไฟฟ้ามาถึง
เออ
จริงๆใช่
แค่น้องต้องมาให้ถึงรถไฟฟ้าแค่นั้นแหละ
แล้วก็คือมากิน food court ทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังคือคึกคืนคึกคักมาก
สุดๆที่นั่งต้องอาจจะแย่งชิงกันนิดนึง
อ่ะลอง pan ไปสักหนึ่งทีปึ๊บโอเค คนเต็มแบบรุ่มเพราะตอนนี้ค่ะเที่ยงสิบเก้านาทีนะคะ
อะไร มันเกิดอะไรขึ้น
กำลังพิจารณารสชาติก๋วยจั๊บยวนอยากบอกทุกคนว่ามันเป็นแบบ หวานหวานหอมหอม คือมันอร่อยมากเลยอะ
มันรู้แค่ว่ามันใส่หอมเจียวอ่ะ
ใช่เขาใส่หอมเจียวแต่ทุกอย่างมันเข้ากันอย่างลงตัวแล้วชอบอะเออเอาจริงๆก็พอมันบวมน้ำแล้วมันก็เหมือนปลากิมไข่เต่าอยู่
อืม เออ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้เรากินไม่ไหวอีกแล้ว
<laughs>
เรากินมาตั้งแต่สิบโมงสองชั่วโมงที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้ เออ
มันว้าวมากจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือไม่สามารถลุกจากตรงนี้ได้เพราะถ้าลุกก็คือเสียหมา
เออ
แล้วหาที่ไม่ได้อีกแล้วเมนูที่ถูกที่สุดที่นี่แต่ละร้านคุ้มและอร่อยทุกร้านจริงๆอันนี้คือ confirm จากใจทั้งหมดที่เรากินก็คือไม่ถึงสองร้อยบาทสุดยอดไปเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอยากให้มาทำ challenge ที่นี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะอยากอยากมาทำ
อยากมาแต่น้องมาเมนหน่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย หวังว่าเราจะได้มาที่นี่อีกนะ หวังว่าทุกคนจะอยากดูที่นี่อีกนะ
แน่นอน
ของที่นี่ของกินที่นี่เด็ดจริง
จริง
บ๊ายบาย